สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก็ผ่านพ้นไปอย่างน่าประทับใจไม่แพ้ทั้ง สาม ภาคที่ผ่านมานะคะสำหรับกิจกรรมตะลอนออนแอร์ครั้งที่ สี่ ซึ่งเราไปที่จังหวัดระยองค่ะ วันนี้แป๋วมีภาพบรรยากาศสนุกสนานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ นักร้องคารมดีตั้มวราวุธพร้อมคู่ซีอ้นกรกฎก็ปล่อยลีลาเด็ดพร้อมเพลงมันๆ ทิ้งทวนกิจกรรมตะลอนออนแอร์ครั้งที่ สี่ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าใจกลางเมืองระยองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ท่ามกลางเสียงกรี๊ดของเหล่าแฟนคลับนับพันคนที่ปักหลักรอสบตาดาราศิลปินคนโปรด ตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดจนกระทั่งถึงนาทีสุดท้ายเลยนะคะ ส่วนหนุ่มสาวจากเวที True Fantasia อย่างต้นธนสิทธิ์และจอยจิราพัฒน์ที่ไปตะลอนออนแอร์ที่สุราษฎร์ธานีกับเรามาแล้วครั้งหนึ่งก็ทำตามสัญญาค่ะ เคลียร์คิวมาร้องเพลงเพราะๆให้แฟนๆภาคตะวันออกได้เคลิ้มกันบ้าง ด้านแชมป์ เอ เอฟ สิบ ถังเบียร์ก็มาจัดหนักเอาใจแฟนๆที่นี่เหมือนกัน ส่วนค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy ก็ล็อกคิวศิลปินวัยรุ่นสุดฮอตอย่างคู่หูดูโอหน้าใสๆกันอาชีและแอม ศิลปินเดี่ยวสุดเท่กันกันชนุดรวมทั้งสาวน้อยเสียงสวยพลอยชมพู ที่บอกเลยว่าแฟนๆชาวระยองเนี่ยร้องตามได้ทุกเพลง ฟากหนุ่มพลากุ้งค่ะก็กอดคอเพื่อนๆวงมาเจนต้ามาจับกีตาร์ร้องเพลงมันๆให้แฟนๆได้โยกกัน สลับกับปล่อยมุกที่เรียกเสียงหัวเราะแบบขากรรไกรแทบค้างอะค่ะ ขณะที่สามดีเจมาเท่แห่งคลื่นซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม อย่างอ้นข้าวฟ่างและเทม ถึงจะไม่ได้มีดีกรีเป็นนักร้องแต่ความฮอตก็ไม่น้อยหน้าใครนะ ส่วนสองสาวออมกับหนูเล็กบลูเบอรี่งานนี้บอกเลยจัดเต็มค่ะหนุ่มๆแถวนั้นน้ำลายหกกันเป็นแถบเพราะว่านุ่งสั้นมาโชว์สเต็ปเป๊ะๆในเพลงลูกทุ่งสนุกๆจนแฟนๆนั่งกันไม่ติดเก้าอี้เลย แต่ที่ชาวระยองอดใจไม่ไหวยกมือขอมีส่วนร่วมก็คือคิวสาวๆหางเครื่องจากรายการงานวัดเฟสติวัลที่มันซะจนวัยรุ่นเจ้าบ้านกระโดดขึ้นมาแจมบนเวทีแบบว่าขอประชันลีลากับคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ และความสุขก็ถึงขีดสุดกับการปรากฏตัวของก๊วนหนุ่มๆหน้าใสๆจากซีรีส์ Love Sick และ The School ที่นำโดยไวท์ออกัสและนนูบที่แม้จะไม่ได้มีเพลงมาร้องอะค่ะ แต่ว่าแค่โชว์หน้าใสๆแล้วก็ร่วมพูดคุยกับแฟนๆอย่างใกล้ชิด โอ้โห ฟินลืม แต่งานนี้หนุ่มๆก็ปลื้มไม่แพ้กันนะคะ เมื่อมีแฟนๆสาวหมวยกลุ่มใหญ่จองเครื่องบินจากปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจวและเซินเจิ้นบินมาสบตาพวกเขาที่งานนี้โดยเฉพาะ ที่สำคัญงานนี้เราไม่ได้ไปเสิร์ฟแค่เสียงเพลงและความสนุกเท่านั้นนะคะ เรามีของที่ระลึกไปมอบให้ด้วย แถมยังได้รับจากมือดาราศิลปินและผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างหน่อยเพ็ญพันธ์และเจียโสพลแห่งรายการคับข่าวครบประเด็นคณะนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมทั้งพิธีกรมากฝีมือหนุ่มคงกระพันที่แม้งานจะยุ่งและเพิ่งจะกลับจากต่างจังหวัดตอนดึก แต่ก็เดินทางไปเป็นคนแรกเลยนะคะ ส่วนน้องๆ หนูๆ ก็ได้กระทบไหล่กับพี่ก๊อตจิอย่างใกล้ชิด แถมยังได้รับผลไม้สดๆ อร่อยๆ จากรายการเกษตรไทยไอดอลที่สนับสนุนโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กลับไปอิ่มอร่อยกันที่บ้านด้วย ก็ไม่ใช่แค่เพียงแฟนรายการชาวจังหวัดระยองเท่านั้นนะคะแป๋วทีมงาน Nine Entertain และอสมท ขอขอบคุณแฟนรายการทั่วประเทศเลยค่ะรวมทั้งศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดผู้ประกาศข่าวพิธีกรทุกๆท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมตลอนออนแอร์ของเราทั้งสี่ครั้งปีหน้าคุณผู้ชมค่ะคอยจับตาดูเราไว้นะคะเราอาจจะไปเคาะประตูหน้าบ้านคุณก็ได้